ให้เริ่มนะ โอเคครับ1 3เริ่มเลยนะ 1 2 3
สวัสดีค่ะ พี่น้อง Saeng Santisukh และพี่น้องคริสเตียนทุกท่าน วันนี้รากฐานชีวิตคริสเตียนมาถึงบทที่ 10 แล้วนะคะ ในวันนี้เราจะได้เรียนรู้เรื่อง การรับบัพติศมาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาเรียนรู้เรื่องความหมายของบัพติศมากันก่อนนะคะ บัพติศมาแปลว่า จุ่มมิดน้ำ นั่นก็คือ พิธีบัพติศมานี้จะกระทำโดยผู้ที่แสดงตัวว่าขอต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด จะจุ่มตัวให้จมลงมิดน้ำและยืนขึ้นมาค่ะ พี่น้องคะ ในพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์นอกจากจะสั่งให้เราออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของพระองค์แล้ว ทรงสั่งอะไรอีกคะ ปรากฏอยู่ในมัทธิวบทที่ 28 ข้อ 19 ค่ะ เพราะฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา ให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องคะ นี่คือเหตุผลที่เราต้องรับบัพติศมานะคะ ประการแรกเราก็รู้แล้วว่านี่เป็นคำสั่งของพระเยซูคริสต์ ประการที่สอง พระเยซูทรงเป็นแบบอย่างให้แก่เราค่ะ ปรากฏอยู่ในมัทธิวบทที่ 3 ข้อ 13 ถึง 16 นะคะ แล้วพระเยซูเสด็จจากแคว้นกาลิลี มาหายอห์นที่แม่น้ำจอร์แดน เพื่อทรงรับบัพติศมาจากท่าน แต่ยอห์นทูลห้ามพระองค์ว่า ข้าพระองค์ต้องการจะรับบัพติศมาจากพระองค์ ควรหรือที่พระองค์จะเสด็จมาหาข้าพระองค์ แต่พระเยซูตรัสตอบยอห์นว่า บัดนี้จงยอมเถิด เพราะสมควรที่พวกเราจะทำความชอบธรรมให้ครบถ้วนทุกประการ แล้วยอห์นก็ยอม เมื่อพระองค์ทรงรับบัพติศมาแล้ว ก็เสด็จขึ้นจากน้ำ และในทันใดนั้นฟ้าก็แหวกออก และพระองค์ทรงเห็นพระวิญญาณของพระเจ้า เสด็จลงมาดุจนกพิราบสถิตบนพระองค์ ประการที่3นะคะ เป็นการบังเกิดใหม่ค่ะ ปรากฏอยู่ในยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 5 พระเยซูตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า คนใดไม่ได้เกิดใหม่ คนนั้นไม่สามารถเห็นแผ่นดินของพระเจ้าค่ะ ประการที่ 4 เกี่ยวข้องกับความรอดนะคะ ปรากฏอยู่ในมาระโกบทที่ 16 ข้อ 16 ค่ะ ใครเชื่อและรับบัพติศมาก็จะรอด แต่ใครไม่เชื่อจะต้องถูกลงโทษค่ะ ประการที่ 5 นะคะ เกี่ยวข้องกับการยกบาปค่ะ ปรากฏอยู่ในกิจการบทที่ 2 ข้อ 38 กล่าวว่า เปโตรจึงกล่าวกับเขาทั้งหลายว่า จงกลับใจใหม่และรับบัพติศมาในพระนามของพระเยซูคริสต์ให้หมดทุกคน เพื่อพระเจ้าจะทรงยกความผิดบาปของท่านทั้งหลาย และพวกท่านจะได้รับของประทานคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ และประการสุดท้ายเหตุผลที่เราต้องรับบัพติศมานะคะ เพื่อที่เราจะมีส่วนร่วมในการตาย ฝัง การเป็นขึ้นมากับพระเยซูค่ะ ปรากฏอยู่ในโรมบทที่ 6 ข้อ 3 ถึง 4 นะคะ กล่าวว่า ท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่าเราผู้ที่ได้รับบัพติศมาเข้ามาในพระเยซูคริสต์ก็ได้รับบัพติศมานั้นเข้าในการตายของพระองค์ เพราะฉะนั้นเราจึงถูกฝังไว้กับพระองค์แล้ว โดยการรับบัพติศมาเข้าในการตายนั้น เพื่อว่าเมื่อพระบิดาทรงให้พระคริสต์เป็นขึ้นมาจากตายโดยพระสิริของพระองค์แล้ว เราก็จะได้ดำเนินตามชีวิตใหม่ด้วยเหมือนกัน พี่น้องคะ บัพติศมาจึงเป็นสัญลักษณ์ที่มีความหมายว่าผู้เชื่อคนนั้นได้เข้าส่วนกับพระเยซู โดยได้ถูกตรึงตายกับพระเยซู ถูกฝังกับพระเยซู และฟื้นขึ้นจากความตายกับพระเยซูแล้วค่ะ ฉะนั้นตัวเก่าหรือธรรมชาติบาปของเราก็ตายและถูกฝังไปแล้ว ชีวิตที่เรามีอยู่บัดนี้ก็เป็นชีวิตใหม่ที่ฟื้นขึ้นมากับพระเยซูคริสต์ เป็นชีวิตที่ไม่อยู่ภายใต้อำนาจของความบาปอีกต่อไปแล้วนะคะ อาจเปรียบเทียบเป็นภาพว่าเวลาที่เราจุ่มน้ำก็คือเราตายและถูกฝัง และเมื่อเรายืนขึ้นก็คือเราฟื้นขึ้นมามีชีวิตใหม่ค่ะ และเป้าหมายของการประกอบพิธีนี้ก็คือเพื่อเราจะประกาศตัวต่อผู้อื่นให้รู้ว่าเราได้เชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วค่ะ ต่อมาเราจะได้ทราบถึงคุณสมบัติของผู้ที่เข้ารับบัพติศมานะคะ มีอยู่2ประการค่ะ ประการแรก มีความเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้า และเป็นพระผู้ช่วยให้รอดค่ะ ปรากฏอยู่ในยอห์นบทที่ 20 ข้อ 31 แต่การที่บันทึกเหตุการณ์เหล่านี้ไว้ ก็เพื่อพวกท่านจะได้เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้า และเมื่อมีความเชื่อแล้ว ท่านก็จะมีชีวิตโดยพระนามของพระองค์ค่ะ และประการที่สองต้องกลับใจใหม่ หันหลังจากความบาปนะคะ และสุดท้ายในเช้าวันนี้นะคะ เราจะได้เรียนรู้ถึงให้เรารับในนามของพระเยซูคริสต์ค่ะ เราจะได้รับพระพรอยู่3ประการนะคะ ประการแรกก็คือ รับในพระนามพระเยซูคริสต์ปรากฏอยู่ในกิจการบทที่2ข้อ38นะคะ เปโตรจึงกล่าวกับเขาทั้งหลายว่า จงกลับใจใหม่และรับบัพติศมา ในพระนามของพระเยซูคริสต์ให้หมดทุกคน เพื่อพระเจ้าจะทรงยกความผิดบาปของท่านทั้งหลาย และพวกท่านจะได้รับของประทานคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ ประการที่สอง นามพระเยซูเป็นนามแห่งความรอด ปรากฏในกิจการบทที่4ข้อ12นะคะ ในผู้อื่นความรอดไม่มีเลย เพราะว่านามอื่นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้นั้น ไม่โปรดให้มีท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้าค่ะ และประการสุดท้ายนะคะ ประทับตราในพระนามพระเยซูคริสต์ค่ะ อยู่ในกาลาเทียบทที่6ข้อ17 ตั้งแต่นี้ไปขอให้อย่าให้ใครมารบกวนข้าพเจ้าเลย เพราะว่าข้าพเจ้ามีรอยประทับตราของพระเยซูติดอยู่ที่กายของข้าพเจ้าแล้วค่ะ หวังว่าในเช้าวันนี้พี่น้องคงจะมีความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับการรับบัพติศมานะคะ ก่อนจากกันในเช้าวันนี้ขอมอบบทเพลงที่บอกกับเราว่าความรักของพระเยซูสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ และสามารถเปลี่ยนให้เราเป็นคนใหม่ได้ทุกวันค่ะ ชื่อว่า ทีละนิด เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานและรับใช้พระเจ้าด้วยกันนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพร สวัสดีค่ะ
อยากให้เธอรู้จักความรักที่มาจากใจ อยู่แห่งไหน รักยังตามติดไป ลองเปิดใจเธอจะได้มองเห็นและได้เจอ ความหมาย ตั้งแต่ฉันรู้จักความรักของพระเยซู ได้เรียนรู้ฉันจึงได้เข้าใจ ความสุขจริงไม่ใช่สิ่งที่เห็นด้วยดวงตา แต่ต้องสัมผัส ด้วยใจ ความรักช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนทีละนิดให้ฉันเป็นคนใหม่ทุกวัน ความรักช่วยผูกเธอและฉัน ให้เรารักกัน ด้วยรักจากพระองค์ ตั้งแต่ฉันรู้จักความรักของพระเยซู ได้เรียนรู้ฉันจึงได้เข้าใจความสุขจริงไม่ใช่สิ่งที่เห็นด้วยดวงตา แต่ต้องสัมผัส ด้วยใจ ความรักช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนทีละนิดให้ฉันเป็นคนใหม่ทุกวัน ความรักช่วยผูกเธอและฉัน ให้เรารักกัน ด้วยรักจากพระองค์ ความรักช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนทีละนิดให้ฉันเป็นคนใหม่ทุกวัน ความรักช่วยผูกเธอและฉัน ให้เรารักกัน ด้วยรักจากพระองค์